มาเลย ไอ้ปอเปิดกล่องนี่ไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวหนาวใจวะ ส่งข้อความเลย อุ้ยตายเลย โยโอ้ยกองจันกองจันอ๋อไม่ลืมไปกู จะตอกขึ้นกันหรือที่กันใจ เดี๋ยวไปดูก่อนไม่รู้ใครไล่มา ตายแล้วตาก็ไม่ค่อยชัด นี่ไว้ลูกเปลี่ยนกับยายกว่านี้แล้วมันดูยาก อุ้ยกองจังพวกเวน ใกล้ป้าเวนตามาตั้งไหมวะ อ๋ออย่าแหนมเปลือกหลกเนี่ยง มาจริง มาป้าแล้วไม่ตึกออกนี่มาติดอยู่ช่องป้าอย่างมันกับแหวนนะ ได้กองเอาไปไหนวะ ตำตองอู้วะ ตองอู้หลกเนียงช่วยวะ อ๋อแม่ค้านุ่มจีนงานไว้ยอดเล่นั่งเดียวอ๋อโพดเร็วนะ ร้อยจังแม่ค้านุ่มจีนเล่นไล่เลย เล่โพดหลวปักน้อไว้เต็มตาหน้าจอ เล่วัวบอกวินแล้ว อ๋อ ตามนายนั่งว่านุ่มจีนตีป้ามาเลี้ยง อร่อยไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่กลับไปก่อน ปะลวง ปะลวงเออเออ กินเกี้ยนเพื่อ ไม่เดี๋ยวเล่นอยู่เพื่อที่พิมพ์ไม่เป็นนะ กินก็ก่อไก่ สระอีหนอนู อ๋อเหรอเออ กอไก่ สระอี ในหนอนูวะ อ้าวไม่เจอเลย ไม่หนอนู อ๋อเดโยในปากแมว โยกลือ ปะลวงเออ ร้อยเกี้ยนเพื่อ ร้อยกะก็ยีบ มอมาออ่าง ยอยักษ์ เนี่ย ซอยเป็นเป็นแล้วอ่ะ ดูดิ ไม่ใจร้อยแล้ว ว่าไปแล้ว วินก็จะตายแล้ว อ๋อเออโยมเอ้ยอย่าจ้องกันไปเอ้ย อ๋ออ๋อหมอมาออกแต่ใส่รอเรือก็ไป เออว่าใส่หนังสือมันกดกด กินร้อยมาก นุ่มจีนานหลัก ยอดเอายอดมาไว้ที่รักเลย ปลาไว้ยอด สิบบาทจานสิบห้า เป็ดเส้น ใส่ดาจุจูแต่ละอ่า ส่งไปให้แม่การนมจีนเลย เล่นกันพี่แม่การนมจีนกันนี่ติดเปื้อนหลักปักนอมันบ่เลย ชาติตันสมัยคนแกโยเออฉันเชื่อแล้ว คือเราจะเป็นเพื่อนกันต่างมอดไงคือจะได้รู้ความก่อนไว้ ใช่ไหมว่าอุ้ยแม่การนมจีนส่งกลับมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน เขียนว่าปือวะ ทำให้เด็กเลวอย่างปากปลีดอ๋อตู้ตาแล้วจ้า
เอเชียไอ้ยา เลยเจ้านี่เว้ย นักร้องรุ่นดำนะเอเชีย เออโยงามเว้ย น้อง
ขา
ให้ได้ที่ช่วยปนีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตันที่น่ารักปนีมาก่อน
เกรงชมหรือเปล่าเรา
ไม่แกล้งชมพูดจริงนี่
เลยจ้า
ครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ
ใสอะ
ขาดไม่ตึงไง ว้า เจ็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ
ค่ะ
พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง
เลยจ้า
ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่ามองว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวาสนา
เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า
ครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน
ไอ้ไรอ่ะ
ขู่คลอง เออ แม่นไปล้มกูกำกูมันนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้น อยู่คนเดียวมานานนี่
เลยจ้า